ดีครับทุกคนไปรุ่นปลาเบ็ดปลาใหญ่คือกันเอ้ยคือเก่าครับ ว่าจะหมานบ่มื้อนี้ อืม ใส่ไว้หกหลังทุกคน ใส่ไว้หกหลังครับ หมานบ่เนาะ ใส่ไว้ประมาณสิบนาทีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะมายามเบิ่ง ใส่แตะมองก็เก่านี่ล่ะ ไก่ฮอดแล้วทุกคน อืม อ๋อ อืม อืม ดึงแล้วทุกคนดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วทุกคนเดี๋ยวพาเพื่อนมาเบิ่ง ดึงเสือกจมเลยทุกคน ดึงเสือกจมเลยทุกคนเห็นว่าบุญบ่ทุกคน เสือกจมเลยเสือกจมเลย เดี๋ยวลุ้นนำกันว่าเขาจะยังอยู่บ่ว่าจะได้บ่ เสือกจมเลยทุกคน เออ เดี๋ยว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 ใส่ไว้หกหลังมานี่ ถ้าได้หลังนี่ก็เออ ถือว่าหมานอยู่เด้อ ขอให้ได้ก่อนจักโตก็ยังดีทุกคน เห็นว่าทุกคนดึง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  ยังอยู่อยู่ทุกคนยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ เดี๋ยวผมเอาของตักมาทุกคนเห็นว่าเห็นว่าเห็นหัวปลาว่าทุกคนนี่นี่ของตักมาละ เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้ ดึงเสือกจมเลยทุกคนจะได้บ่นี่ โอ้เขามาพันไว้กับปลาหญ้าทุกคน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวใช่ละหลุดแล้วบ่ สิหลุดไว้แท้ อุ้ย ตักได้แล้วทุกคนเห็นบ่พุ่น อุ้ย ใหญ่ลูกตัวนี่ประมาณสามโลได้ทุกคน เออ ผมสวิงตักขึ้นมาทุกคน ประมาณสามตัวได้เอ้ยสามโลได้อยู่ทุกคนถือว่าใหญ่แฮง เหลือมงงเลยทุกคน โอ้ยหมานหมานหมานหลังแรกเลยทุกคนหมานหลังแรกเลยครับหมานหลังแรกเลยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมขอปลดปลากันนะ เขามาเกี่ยวปลาหนามไว้เต็มเลยทุกคน เขาก็คมขนาดนี้ทุกคนปลาสายพันธุ์ ปลาโดใหญ่ทุกคนประมาณสามโลได้อยู่ ใส่ไว้สิบกว่านาทีแล้วทุกคน อุ้ยเกือบขาดทุกคนเกือบหลุด แต่ไว้โดนก็นี่เขาก็หลุดทุกคน ดีว่ามายามทัน อืมหมานอยู่หมานอยู่ทุกคนหมานอยู่หมานอยู่ เดี๋ยวเอาเสือก คล้องปากก็ก้อนทุกคนเดี๋ยวเขากระโดดออกจากเรือ ดินแห้งอุ้ยหลุดละ อุ้ยเกือบไปทุกคน เกือบไปเกือบไป เกือบหลุด อ้อแห้งคักที่ป่าน แห้งคักอีหลีโหลเลย อุ้ย แขวก็คมคมทุกคน กัดมือเขาอาจจะขาดได้ดิ ฮะ เสือกคือของยากแท้ โอ้ย เฮ็ดจังใดสิได้ทุกคน เฮ็ดจังใด อืม อุ้ยอุ้ยเกือบหลุดหายทุกคน โอ้ยหามัน ตาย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  เกือบออกเกือบหนีทุกคน มัดใส่บันไดเหือไว้ก่อนทุกคน เอา หลังแรกกับมันอยู่ ผมมัดมัดเขาแล้วล่ะทุกคน นี่หนีว่าได้แล้วล่ะ อืม อุ้ย อืม ได้ทุกคนพุ่นเห็นบ่ บ่ทุกคนพุ่น เออโยนลงเหือก่อนมัดเสือกเขาไว้ทุกคนปลอดภัยแล้วล่ะ มัดเสือกเรียบร้อยละ ขออนุญาตใส่เหยื่อกันเด้อจะข้าวหาเขามีมากินอีกทุกคน ใส่ไว้หมองเก่าๆเขากับหมานอยู่ครับ เขาก็ยังหมานก็เก่าอยู่ ก็นี่ยามไปละหลังนึงทุกคนเหลืออีก เหลืออีกหาหลังมื้อนี้ใส่หกหลังทั้งหมดทุกคน ขออนุญาตเอาเหยื่อใส่ไว้กันเด้อเหยื่อก็เหลือสองตัวทุกคน เหยื่อก็เหลือสองตัวเอง อืม ผมใส่ปลาดุกเนี่ยปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยทุกคนเห็นบ่ ตัวซ้ำแขนนี่แหละ ใส่เหยื่อแล้วทุกคนไปรุ่นหลังไม้ทุกคน เกือบหลุดนะทุกคนธรรมาสาคนนี้หลุดเลยบ่ได้กินเลย แต่ว่าถึงจังใดกับหมานล่ะทุกคนตัวหนึ่งสบายใจแล้วละหมานละตัวหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็ แวกหาหลังไปลุ้นน้ำกันหาหลังถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็ถือว่า มีโศกมีลาภอยู่ทุกคน หลังนี่บ่กินเหยื่อซ้ำทุกคนเหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ กะ บ่มีปลามากินเนาะก็ปล่อยไว้นี่ก่อนทุกคนเดี๋ยวไปรุ่นหลังใหม่เนาะ ยามไปสองหลังแล้วทุกคนเหลืออีกเหลืออีกสี่หลัง เหลืออีกสี่หลังครับ ถ้าเขากินปั๊บเขาต้องเฝ้ามาเอาทันทีทุกคนปลานี่เขาลุดไว้ไว้ถ้าเขาบ่ลุดกะ ได้ขาดครึ่งไปเลยถ้าได้บ่ขาดครึ่งกะ เบ็ดหักครึ่งเลยทุกคน เบ็ดหลังใหญ่ๆเขาสามารถเฮ็ดให้เบ็ดหักได้ทุกคนความแห้งความแข็งแรงของเขานะ เหลือสี่หลังทุกคนลุ้นน้ำกันครับ ผมใส่ห่างกันแห้งๆทุกคน ยามไปละสองหลังตัวนี้หลังหลังที่สามมาลุ้นน้ำกันทุกคนใส่หกหลังเนี่ยมันจะได้จักโตหรือว่าได้โตเดียวสำนันบ่ ลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกัน ปลาโดใหญ่ทุกคนมีแต่โตเก็บเลยเมื่อกี้ก็ประมาณสามโลได้อยู่ทุกคน ถ้าบ่ฮอดสามโลก็สองโลนิดๆละตัวเดียวก็ได้ ก็ถือว่าคุ้มอยู่หมานหลังแรกเลยทุกคน หลังที่สองบ่หมานเหยื่อก็บ่กินทุกคน ทีนี้มารุ่นหลังที่สาม ไก่ฮอดแล้วทุกคนหลังที่สามนี่ ใช่เหรอ เมื่อวานก็ใส่อยู่ทุกคน ปลาโดใหญ่หรือปลายังมากิน ดึงเสือกผมไปหายตอมเลยทุกคนหาจังใดก็หาบ่พอกพายเรือวนหาจากทะใดรอบก็หาบ่พอกทุกคน ก็ลากเสือกลากต้นไม้ได้จังใดต้นไม้ ก็ลากต้นไม้หักไปเลยทุกคนหาจังใดก็หาบ่เห็น โอ้ยวะ ตายตายตาย เอา หลังที่สามก็บ่กินทุกคนเหยื่อก็เหลือคือเก่าอยู่ ปล่อยไว้นี่แล้วทุกคนเห็นว่าเพื่อนเพื่อนเห็นบ่นี่ นี่ นี่เห็นบ่เหยื่อเขาทุกคนเห็นบ่นี่นี่ เหยื่อเขาอยู่คือเก่าอยู่ทุกคนปล่อยไว้นี่ละ เดี๋ยวหาลังเถื่อจะเกิดเขามากินทุกคน ตอนนี้ไว้รุ่นหลังที่สี่เนาะเหลืออีกสามหลังทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตพายเรือกันเด้อเอา โทรศัพท์ตั้งไว้ก่อน จังไดนี่ โอ้ยตายละ หลุดไปแล้วทุกคน หลังนี่กินอยู่แต่หลุดไปแล้วไม่ทุกคนน่ะ เห็นบ่น่ะ คนเห็นบ่ นี่ ได้เกี่ยวหมดเลยทุกคนพุ่น โอ้ยเห็นบ่ทุกคนพุ่น เบ็ดเกี่ยวขึ้นมาลึงทั้งถืดเลยทุกคนมาบ่ทัน หลุดไว้ไว้ทุกคนถ้าบ่หลุดเขาก็หักไปเลยเขาก็อันนี้ไปเลยทุกคนป่านี่โอ้ยน่าเสียดายทุกคน เหยื่อเหลือตัวเดียวทุกคนขออนุญาตใส่เหยื่อไว้ก่อนโอ้ย สันของได้สองตัวทุกคนหลุดไปซ้ำ ไปหลุดได้จังไดวะ ตาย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  ขอหยัดใส่เหยื่อก่อนทุกคน ใส่เหยื่อเดี๋ยวหาได้มาหลุ่นใหม่ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ได้มาบ่ทันทุกคนเขาหลุดไปซ้ำหามัน อืม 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 เหยื่อก็หมดแล้วทุกคน โอ้ยหลุดไปซ้ำทุกคนมาบ่ทันเห็นบ่นี่เหยื่อผม เหยื่อหมดแล้วล่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยมาบ่ทันเห็นบ่ผมใส่ไว้ทุกคน มาบ่ทันหามัน หลุดไปซ้ำน่าเสียดายโอ้ตายแล้ว หลุดไว้ไว้ทุกคนถ้าเขาบ่หลุดก็ได้ขาดถ้าได้ว่าขาดกะ ได้ว่าขาดกะ เบ็ดหักทุกคนปลานี่เขาแข็งแห้งหลาย เหลืออีกสองหลังทุกคนลุ้นน้ำกัน ว่าจะหมานบ่ โอ้ย ได้มาตัวหนึ่งเออแต่ยังถือว่ายังดีอยู่ทุกคน ปลาในหัวผมดินตามตามเลยทุกคน สองหลังสุดท้าย โอ้ปลาในเรือดิน จังเลยอันนี้คือเงียบจริงๆก็ บ่ทุกคน ยังอยู่บ่ โอ้ย เหยื่อยังอยู่อยู่ทุกคนเขายังบ่กินเหยื่ออยู่ ปล่อยไว้นี่แล้วทุกคน หลังที่ห้าก็บ่มาทุกคน เดี๋ยวพยายามหลังสุดท้ายมาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ ปล่อยไว้นี่ละ หลุดไว้ไว้ป่านี่ทุกคน ถ้าเฮา ถ้าเฮาบ่ว่าเผาเอาเขาอีหลีนะข้าวเดียวเขาก็หลุดแล้ว ถ้าบ่หลุดเขาก็ เชือกขาดถ้าเชือกบ่ขาดก็เบ็ดหักครึ่งทุกคน ยอมรับว่าความแข็งแรงของเขานะสุดยอดอีหลีเลย เมื่อวานเนี่ยจังสี่เลยทุกคน ยามอยู่ดีๆมันก็ฉาก เอาทั้งเสือกทั้งหยังผมไปเลยทุกคนตาเสียดายอยู่ ว่าเป็น เป็นปลาครึ่งปลาข้างใหญ่หรือว่า หรือว่าปลาโดกับโบหูทุกคน เอาแล้วบ่ทันเลย กิ่งไม้ก็ใหญ่เติบอยู่ผมมัดไว้กิ่งไม้หักเลยทุกคน โอ้เหลือเสืออีหลีเลย สามารถกระชากกิ่งไม้หักได้ โอ้ เหลือหลังสุดท้ายทุกคน รุ่นน้ำกันหลังสุดท้ายใกล้จะฮอดแล้วทุกคน ดีเด้อเนี่ยว่าได้โตหนึ่งทุกคนก็ถือว่าหมานอยู่ ใส่ไว้ปั๊บเดียวเองทุกคนประมาณสิบห้านาทีก็มายาม ถ้าใส่ไว้โดนก็นี่ กะบ่ได้ปลายเขาจะหลุดไปหมดทุกคน เขาจะหลุดไปหมดเลย ถึงเขาจะกินเขาจะหลุดหมดถ้าบ่หลุดก็ได้ขาดถ้าได้ว่าขาดก็เบ็ดหัก เหลือหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายทุกคน หลังสุดท้ายบ่กินซ้ำทุกคนเห็นบ่น่ะ บ่กินซ้ำเหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ทุกคน เออปล่อยไว้นี่ละเอาหลังที่หกบ่กินทุกคนก็สั่นก็ถือว่าหมานอยู่ได้ตัวหนึ่งใหญ่เติบอยู่ประมาณสามโลเนาะสั่นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม